ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້.
ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງນ້ອງບົວຄືເກົ່າເນາະ.
ວັນນີ້
ແມ່ນ້ອງສິງ
ຄືເກົ່າ. ອົດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕຳໝາກມ່ວງໃສ່ປູມ້າ.
ຕຳໝາກມ່ວງໃສ່ປູມ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂອງແຊບ.
ກິນເຂົ້າແລງເນາະ. ຫິວຍາມໃດແມ່ນຈວດຍາມນັ້ນ. ມາ ມາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາກິນນຳນ້ອງບົວເນາະ. ກ່ອນຊິໄປກິນກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຄືເກົ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເສຍດາຍແຕ່ໝາກຫຸ່ງຢາກເຫີມ.
ໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງເຫີມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາຈວດກັນເລີຍເນາະ. ຫິວເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າ. ຈວດກັນເລີຍ.
ໃສ່ມືພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ບ່ວງບໍ່ຢາກແຊບ.
ເຂົ້າໜຽວຈ້ຳ.
ດູດມືນຳ.
ຫົວຊຸມເຂົ້າກັນ.
ເອີຍ ເຫີມກໍຍັງສົ້ມພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ປູມ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕຳໝາກມ່ວງໃສ່ປູມ້າສຸດຍອດເນາະ. ລາວໃສ່ທະເລ.
ແຊບແຊບ. ບໍ່ມີຮອດນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ໃສ່ມະເຂືອຕອກເຂືອເທດຄືຕຳໝາກຫຸ່ງເນາະ.
ແຊບ.
ຕຳຍາມໃດກໍແຊບພີ່ນ້ອງ.
ມັນເຂົ້າກັນອີ່ຫຼີເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກິນຍາມໃດກໍເວົ້າເນາະ ມັນເຂົ້າກັນອີ່ຫຼີ.
ແຕ່ກີ້ນ້ອງບົວວ່າມັນຊິເຂົ້າກັນບໍ່ ລອງເບິ່ງ.
ບໍ່ເຄີຍຕຳໃສ່ໝາກມ່ວງຈັກເທື່ອ.
ไปโปซี่ มานี่เร็ว อ่ะ สวัสดีครับ
โอ้โห
รักมาก
กินอะไรกันวะน่ะ
ส้มตำครับ
เป็นถาด
ต้มจืดหน่อไม้กินคุ้มจังเลย ทั้งวัน ไปซื้อหน่อไม้เมื่อวานเนาะ บ่ได้ถ่ายสักทีเนาะ คักอีหลี
ถ่ายมาเนาะ
บรรยากาศ โอ้ย
เอ้ย สวน เห็นเป็นสวนอยู่บ่
หลังบ้านเขาเจ้าหน่อไม้เต็ม
หน่อไม้เป็นสวนเลยบ่
ครับ ครับ ลูก มากับพ่อไม้กัน ฮักแพงหลาย สวัสดีครับ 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 โอ้ ใช้กับบักขาดสิเป็นตัก อ่ะ ไปกินข้าวเลย กินข้าวเลย กินข้าว
กินแกงจืดนี่เหรอวะ
จ้ะ กินทั้งวัน
ตักใส่นี่นะ กินได้หมด
คุณครับ ยกให้ทั้งหม้อ ไปสิเอาไหมไก่ ยกให้ทั้งหม้อเลยพี่น้อง อยู่ เพิ่นไปซื้อหน่อไม้ไผ่ตรงมาต้มจืดใส่ไก่แซ่บ อ้าว ไม่หมดเร็วจัง
อีหยัง
โอชิ
หิวบ่
ไส้กรอกหมู โอ้ย เผ็ดเนาะ
ดูดนิ้ว กินกลางคืนเนาะ โตไผโตมันโลด
เป็นหยังห้องน้ำหลายห้อง ปันป่องกันไป
สบายปากบ่ ลำบาก
ห้องน้ำมีสามห้อง บ่ญาติกันนำเนาะ
นอนมีห้องเดียว ได้กินก็บ่ค่อยเป็นหยังดอกเนาะพ่อแม่เนาะ
บ่เคยพี่น้อง หมดแล้วลูก ไก่ก็มีตอนเดียวนะ เสียสละให้เจ้าจังเลย
ดูดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้บ่กิน
กินเผ็ดเนาะ
กินบ่สุภาพก็ขออภัยเนาะ กินแบบเฮาถนัดเลยเนาะ ถนัดเลียมือก็เลียเนาะ เชื่อแม่น้องสิงเชื่อว่ากินส้มตำนี่หลายคนใส่มือ เพราะว่ามันได้อารมณ์กว่ากันพี่น้อง มันสิแซ่บ เว้าแล้วเนาะ บางคนเขาก็
ถ้าว่ากินตำปลาแดกปลาร้าเนาะ เว้าง่าย ไผกินปลาแดกได้เนาะ ใส่มือเบิด ส่วนหลายเนาะ ที่เห็นๆ มากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่มือมันแซ่บ ดูดมือนี่มันแซ่บ เว้าแล้วเนาะพี่น้อง แต่ละบ้าน แต่ละคน แต่ละเมือง แต่ละประเทศบ่คือกัน กินบ่คือกันพี่น้อง
บ้านเฮายังกินบ่คือกันเนาะ
แต่ว่าสไตล์แม่น้องสิงนี่ประมาณนี้เนาะ รุ่นบุกเบิกนะ
เผ็ดเนาะ รสจัด
กินอยู่เฮือนกันแนวนี้พี่น้อง เต็มที่ต้องมาก่อนเนาะ
เผ็ดเผ็ด
โอ้โห ตัวๆเด้อพี่น้อง บักพริกแห้งจ้ะ
ตายไปกับใจ
โอ้ บางคนก็บ่กินเนาะพี่น้อง บ่ว่ากัน
แล้วแต่ไผถนัดเนาะ
ลมกับปูเลยเด้อพี่น้อง
เผ็ดแฮง
น้องบัวสิยอม
น้องบัวสิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เหลือบ่หลายเนาะ แล้วจวด
เตรียมต่อล้างใหม่เนาะ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบัวแล้วก็แม่น้องสิงห์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็กราบสบาย กราบขอบคุณเนาะ กราบขอบคุณ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย